<laughs> ไม่ต้องตกใจนะครับ วันนี้ผมพามาที่บ้านผมเองครับ ชื่อหมู่บ้านว่าชีวาวันครับ อยู่บนถนนพุทธมณฑลสาย1ติดกับถนนบรมราชชนนีครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามานิดเดียว นี่หมู่บ้านผมเองเลย เดี๋ยววันนี้ครับ เราจะมาเจอกับรายการหนึ่งที่มีชื่อว่าเปิดบ้านโอม D-car มูลค่า 40 ล้านบาท ย้ำนะครับ มูลค่า 40 ล้านบาท มาครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านผมกันไป <laughs> เป็นไงครับลงจากรถบ้านผมสวยไหมนี่ ไม่อยากจะคุยนะ สุดยอดจริงที่จอดรถกว้างนะฮะ จริงๆแล้ววันนี้อยากแสดงฐานะมากๆเลย ตรงนี้จอดได้3คัน ข้างนอกจอดอีก3คันเป็น6คันนี่ลงจากรถบ้านผม จริงๆเรื่องนี้ครับอยากจะเอารถสไลด์เอารถพ่วงนะขนรถไม่หมดโชว์ฐานะเอามาจอดให้เต็มไปเลยนี่บ้านผมเป็นไงฮะป้อมยามตรงนี้ครับคุณท่านนี่ security อย่างดีฮะเข้ามาปุ๊บเจออุโมงค์ต้นไม้เหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่งที่สำคัญครับมีแค่เพียง52หลังเป็น private สำหรับผมแน่นอนชอบความส่วนตัวใครชอบความส่วนตัวอย่างผมตามมาดูข้างในไหมฮะ ข้างในส่วนตัวยิ่งกว่าอลังการงานสร้างผมตกแต่งไว้หมดแล้วครับ <laughs> บ้าน40ล้านนี่พาเข้าไปดูฮะมา เข้าถึงตัวบ้านกันดีกว่านะครับบ้านระดับนี้ความปลอดภัยต้องสูงนิดนึงครับนี่ เซ็นเซอร์มีทุกประตูมีทุกบานความปลอดภัยนี่ต้องเป็นที่หนึ่งจริงไหมคนเราทุกคนนะเนาะจะเลือกซื้อบ้านแบบนี้จะมีโจรลักขโมยก็อันตรายไม่ได้ สบายจริงๆครับและนี่เป็นโซนนึงครับของครอบครัวนะอันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องรับแขกของครอบครัวเอาไว้ต้อนรับเฉพาะคนสนิทเท่านั้นมันก็จะแบ่งโซนผมเองก็พยายามกำหนดนะครับให้มันเป็นโซนแบบเอ้ยอันนี้ครอบครัวอันนี้เพื่อนสนิทไหมเข้าโซนลึกได้อันนี้เข้าถึงได้อันนี้เข้าถึงไม่ได้เพราะเราต้องการความส่วนตัวสูงมากบางทีเรานอนอย่างเงี้ยนอนตีพุงเราก็ไม่ได้อยากให้ใครเห็นใช่ไหมแต่ทำยังไงล่ะถ้าเราจะมีแขกมาบ้านเดี๋ยวผมไปดูห้องรับแขกอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องรับแขกแยกเฉพาะไปเลยคนที่ไม่สนิทเอาห้องนู้นพอมาเดี๋ยวมาตามมาฮะและนี่ก็เป็นห้องแรกนะครับที่พอเปิดประตูเข้ามาอยู่ด้านซ้ายมือเอาไว้รับแขกอีกห้องหนึ่งอันนี้เอาไว้คุยงานเอาไว้แบบลูกค้า ที่ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่หรือใครก็ตามที่จะเข้ามาแล้วเราไม่ค่อยสนิทไม่อยากให้เข้าไปแบบในส่วนตัวของเราห้องนี้นะครับเราเตรียมไว้รับรองคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากคุยงานนี่เรากำหนดสีให้มันแบบออกสีเบจนิดนึงนะสีเทาเป็นคนชอบอยู่แล้วนะครับไอ้ฝั่งนี้นะครับเราก็จำลองไว้ให้เหมือนเมืองนอกอันนี้เอาไว้ทำให้แบบเหมือนเตาผิงไหมแต่ว่าเตาผิงมันทำไม่ได้ใช่ไหมเมืองไทยมันร้อนอะเนาะก็เลยทำเป็นกระจกไว้นะครับฝั่งนี้เป็นกระจกนี่ฝั่งนี้เป็นกระจกที่ทำกระจกไว้เพราะว่าเป็นคนชอบส่องกระจกนี่ครับผมพาไปดูอีกห้องนึงครับห้องนี้เอาไว้สำหรับ entertainment ล้วนๆรู้อยู่แล้วใช่ไหมเป็นคน entertainment เป็นคนชอบดื่มชอบปาร์ตี้ชอบดูหนังชอบฟังเพลงผมเตรียมไว้อีกห้องหนึ่งเลยครับคือห้องนี้ครับเอาไว้ entertain ตัวเองบ้าง entertain เพื่อนบ้างเอาไว้ให้ลูกชายคอยนั่งดูหนังเอาปาร์ตี้จิบเครื่องดื่มเบาๆนั่งดูหนังไปด้วยกับห้องนี้ครับรู้สึกมันจะเงียบกว่าห้องนู้นใช่ไหมใช่เพราะว่าเราทำที่กั้นเสียงไว้ให้มันเรียบร้อยครับเพื่อไว้ entertain ตัวเองก็คือกำหนดว่าถ้าสมมติว่าเราเดินเข้ามาในบ้านแห่งหนึ่งในความฝันของเรานะมีห้องอะไรบ้างเราจริงๆเป็นคนติดบ้านแต่ว่าด้วยรูปแบบอาชีพนะออกไปข้างนอกแค่นั้นทุกวันนี้ถ้ามีบ้านก็เลยรวมทุกอย่างไว้ในบ้านห้องนี้รู้สึกมันมืดไหมอยากให้สว่างไหมดูนี่ดูนะ นี่เราดีไซน์มาแล้ว นี่เราดีไซน์มาแล้วให้มันเปิดได้รับแสงได้แบบนี้นี่มันไม่ได้เปิดได้ข้างเดียวนะอันนี้เปิดได้นี่เปิดได้หมดนะ ก็เป็นห้องหนึ่งที่รับแสงได้ถ้าห้องนู้นเต็มรับแขกไม่ได้อันนี้อยากเพื่อนสนิทเอ้ยมานั่งเล่นมานอนเกือกกลิ้งตรงนี้นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งครับผมไปครับเดี๋ยวผมพาดูห้องคุณแม่ผมกันครับคุณแม่ผมตอนนี้ก็ประมาณสัก65แล้วนะครับแกก็แก่แล้วอันนี้ก็เป็นห้องของคุณแม่นะก็ตกแต่งให้มันแบบทั้งบ้านอ่ะก็จะเอาอารมณ์แบบสีเบจสีอ่อนๆออกสีเทาน้ำตาลให้มันคุมโทนแล้วก็มีสีทองตัดนี่ฮะเรามาพูดถึงพื้นตัวนี้ครับพิเศษมากเลยอันนี้พื้นตัวนี้เขาเรียกว่า soft floor soft floor คืออะไรเห็นเล็บจิกนี่ไหมมันจะนิ่มๆเห็นไหมถ้าเทียบกับนี้ จิกไม่เข้า แต่นี้ไม่เจ็บเห็นนะเคาะให้ตายไงก็ไม่เจ็บเพราะอะไรครับอันนี้เขาเรียกว่า soft floor soft floor ข้อดีของมันคือ1เดินไม่ลื่นอันนี้ไม่ลื่นแน่นอนถ้าเปรียบเทียบกับกระเบื้องทั่วไปจะลื่นครับแต่พอมันเป็น soft floor คุณสมบัติของมันคือพื้นผิวสัมผัสมันนิ่มเวลาล้มอาการบาดเจ็บก็น้อยลงนี่พาดูห้องน้ำเป็นประตูแบบนี้นะ ถามว่าทำไมถึงเป็นประตูแบบนี้1เลยประหยัดพื้นที่2ครับ safe อันตรายสำหรับผู้สูงอายุเพราะอะไรครับผู้สูงอายุกว่าจะเปิดอย่างนี้กว่าจะเปิดอย่างนี้ใช้อิริยาบถหลายขั้นตอนแต่ถ้าเปิดแบบนี้ ปิด เปิดรถเข็นก็เข้าออกสบายครับทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี้ยครับห้องนี้ก็เตรียมไว้สำหรับผู้สูงอายุเห็นไหมจะมีราวจับทั้งหมดเวลาคุณแม่อาบน้ำหรือหากว่าวันหนึ่งคุณแม่ผมเดินไม่ได้จริงๆก็ต้องเป็นรถเข็นก็คงจะสบายกว่าในการที่เปิดประตูการที่ลุกช่วยตัวเองจับนู่นนี่นั่นนะครับทุกอย่างก็จะเตรียมไว้สำหรับคุณแม่หมดครับและนี่ก็เป็นอีกโซนนึงครับที่ผมภาคภูมิใจมากที่อยากนำเสนอกับทุกท่าน <laughs> มี island แบบนี้เครื่องดื่มพร้อมแบบนี้เป็นคนชอบทำอาหารใช่ไหมฮะที่ทุกท่านคิด ไม่ <laughs> ใช่ฮะชอบดื่มเหล้า <laughs> นี่ครับตกแต่งด้วยสีน้ำเงินครับห้องนี้อยากจะกำหนดว่าอารมณ์เอาเป็นอีกโทนหนึ่งให้แบ่งแยกจากการพักผ่อนจากไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นห้องดูหนังอันนี้เป็นอีกโซนนึงครับที่เอาไว้ทานข้าวก็เลยอยากจะแบ่งสีให้มันดูแบบเอ้ยแบ่งโซนชัดเจนโต๊ะอาหารที่ผมกำหนดวันนี้ครับก็เอาไว้สำหรับ6คนถ้าอยากเป็นหนึ่งในสมาชิกบ้านผมรับแต่สาวๆนะครับหนุ่มๆไม่ได้รับนะครับสาวๆท่านใดที่มีคุณสมบัติ1ต้องขาวครับ2ต้อง
อะไรของมึง
เปลี่ยนห้องดีกว่าฮะไปดูห้องครัวดีกว่าครับมา นี่เป็นห้องครัวครับห้องครัวเอาไว้ประกอบอาหารครับเอาไว้ประกอบอาหารนี่ก็ตู้เย็นนี่ก็เป็นโซนเคาน์เตอร์นะครับห้องครัวที่ต้องมีกระจกแบบนี้เพราะว่าเวลาเราประกอบอาหารไทยครับมันก็สามารถระบายกลิ่นได้โดยการเปิดงี้ นี่ เปิดงี้ ที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับทุกๆหน้าต่างของผมที่บ้านหลังนี้มีเซ็นเซอร์กันขโมยทุกอันถ้าสมมุติเราเปิดระบบเซ็นเซอร์ไว้ใครเปิดหน้าต่างแม่งร้องดังแจ้งเตือนป้อมยามเตือนเรามี alarm ดังความปลอดภัยสูงอยู่แล้วครับนี่ขนาดห้องครัวนะเนี่ยฮะเราพาไปดูห้องแม่บ้านเคยมีความคิดนะเจ้าสาวๆสวยๆมาเป็นแม่บ้านทั้งสองคนนี่เอาไว้นอนนะห้องนี้นี่ห้องแม่บ้านนะ นี่เอาไว้นอนในห้องนี้เผื่อว่าวันไหนไม่ต้องขึ้นข้างบนไปนอนข้างบนเบื่อข้างบนมานอนตรงนี้ได้แยกโซนออกจากกันมีห้องแม่บ้านนี่แล้วมีห้องน้ำแยกด้วยเผื่อปาร์ตี้หลังบ้านก็เป็นห้องน้ำอีกห้องนึงที่แยกโซนมาไม่ต้องเดินเข้าบ้านครับนี่ก็จะมีห้องน้ำนะหรือว่าเอาไว้สำหรับแม่บ้านเข้าได้ครับไปเข้าในตัวบ้านกัน การที่จะซื้อบ้านหนึ่งหลังไม่ใช่ว่าแหมบ้านสวยอย่างเดียวตกแต่งสวยอย่างเดียวจะซื้อได้นะครับมันต้องดูส่วนกลางของเขาด้วยบรรยากาศโดยรอบเป็นยังไงมีอะไรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกเราหรือเปล่าตามความเชื่อใช่ไหมคนไทยนะครับไปดูว่าเฮ้ยคลับเฮาส์เขามีอะไรอำนวยความสะดวกบ้างก่อนที่ขึ้นไปชั้น2ผมพาไปดูของพวกนี้กันก่อนดีกว่าครับ และนี่ครับเป็นคลับเฮาส์ของทางโครงการชีวาวัลย์ครับจะบอกว่าการซื้อบ้านที่สวยอย่างเดียวคงจะไม่ได้นะครับมันต้องเลือกซื้อที่ส่วนกลางหรือว่าคลับเฮาส์เขาด้วยว่าที่นี่เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างโครงการที่นี่นะครับทำคลับเฮาส์ให้เพื่อความ p r i v a t ของทางลูกบ้านด้วยนะครับและที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือคลับเฮาส์ของทางหมู่บ้านชีวาวัลย์นะครับและด้านซ้ายมือของผมนี่นะครับเป็นห้อง meeting room หรือว่าห้องเอาไว้ประชุมหากว่าท่านมีลูกค้าไม่อยากพาสะดวกเข้าบ้านหรือลูกค้าเยอะไปหรือว่าอยากประชุมพนักงานหรืออยากประชุมลูกน้องเฮ้ยบ้านฉันมันไม่อยากให้คนอื่นเข้าไม่อยากให้ลูกน้องเข้าไม่เป็นไรฮะนี่ที่นี่เขาจัดห้องประชุมมาที่นี้1ห้องครับที่สำคัญกว่านั้นครับเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายหากว่าคุณนะครับเป็นคนชอบออกกำลังกายสระว่ายน้ำมีครับห้องโยคะมีครับห้องซาวน่ามีครับ ห้องฟิตเนสมีครับ ห้องสควอตทุกคนรู้จักกีฬาสควอตไหมครับ กีฬาสควอตเป็นไงทุกคนรู้จักไหมครับ ถ้ายังไม่รู้จักแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูครับมา และนี่เป็นห้องสควอตครับ ห้องสควอตก็ใช้อุปกรณ์คล้ายๆเทนนิสนะครับ ก็จะมีไม้แบบนี้ให้ นี่ ห้องสควอตที่นี่นะครับก็เป็นมาตรฐานนะครับ เป็นห้องสควอตมาตรฐาน มีอุปกรณ์ทุกอย่างก็เหมือนในการใช้การแข่งขันหมดเลยนะครับ ในห้องนี้ก็มีการระบายอากาศที่ดี แอบมีแอร์นิดๆนะ เอาไว้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งในการที่คุณจะต้องเข้ามาแล้ว เฮ้ย นี่คือหมู่บ้านนี่คำว่าหมู่มันไม่ได้อยู่คนเดียวเนาะ มันสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ นี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมของที่นี่ครับ นี่คือกีฬาสควอตครับ มาถึงชั้น 2 ของ Club House ครับ พอเปิดลิฟต์ออกมาทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นห้องโยคะนะครับ สาวๆท่านใดที่ชอบเล่นโยคะห้องนี้ก็ได้นะครับ เอาจริงๆแล้วมันสามารถแปลงได้นะเท่าที่ผมเห็นนะมีกระจกพร้อม ใครที่ชอบเต้นนะ ใครชอบเต้นมาเต้นที่นี่ได้นะครับ ในส่วนต่อมาในส่วนของห้องฟิตเนสครับ มีอะไรบ้างนั่นแหละครับ โอ้โห ครบเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานลู่วิ่ง และนี่นะครับก็เป็นพวกยกน้ำหนักครับ ใครอยาก weight training ตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถยกน้ำหนักใครอยากเพิ่มกล้ามเนื้ออยากมีหัวไหล่อยากมีกล้ามอันนี้ก็ช่วยได้ครับ และนี่ครับดัมเบลหรือว่าที่ยกน้ำหนักนะครับ มีครบทุกไซส์ครับ อยากฟิตเฮ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บที่นี่ก็มีครบครันครับ และนี่คือโซนของสระว่ายน้ำครับสระว่ายน้ำของคลับเฮาส์ของหมู่บ้านนี้นะได้ยกขึ้นมาไว้บนชั้น 2 เนื่องจากสิ่งหนึ่งครับได้เห็นทัศนียภาพทั้งหมู่บ้านและที่สำคัญกว่านั้นนะครับไม่มีอะไรมาลกตาครับเพราะหมู่บ้านแห่งนี้ครับเอาสายไฟลงดินทั้งหมดทั้งหมู่บ้านไม่มีเสาไฟเลยนะครับและอีกสิ่งหนึ่งครับเขาให้ความสำคัญกับผู้อยู่อาศัยของหมู่บ้านนี้มากๆครับโดยเฉพาะน้ำที่เขาใช้เป็นระบบน้ำเกลือนะครับน้ำที่นี่นะเป็นระบบน้ำเกลือนะครับ ใช่ครับเกลือจริงๆครับเค็มเสีย <laughs> ว่ายน้ำเสร็จแล้วต้องซาวน่าครับห้องนี้เลยครับการซาวน่าก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งในการดูแลร่างกายนะครับบางคนก็เชื่อว่าสามารถทำให้ผิวพรรณดีเหงื่อออกรูขุมขนเปิดอะไรก็ว่ากันไปที่นี่ก็มีให้ครบครันเช่นกันครับ ถัดจากคลับเฮาส์มานะครับเลยมันด้านหลังสักนิดนึงครับข้างหลังนี่ก็เป็นสวนสาธารณะครับเอาไว้สำหรับลูกบ้านครับเอามาเดินเล่นปั่นจักรยานพาหมามาจูงเล่นหรืออะไรก็ตามได้ครับเป็นสถานที่ชิลๆถึงเรียกว่าสวนสาธารณะครับและในสวนสาธารณะครับก็จะมีทางด้านขวามือผมก็เป็นพระภูมิครับพระตรีมูรติแล้วก็พญานาคด้วยครับไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูชั้น 2 ของตัวบ้านผมกันครับแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นไปชั้น 2เดี๋ยวผมมาคุยถึงเรื่องตรงนี้ก่อนดีกว่าอ่ะถามว่าทำไมบันไดผมถึงต้องเลือกใช้ไม้ตัวนี้นะครับทั้งราวจับแล้วก็ตัวพื้นเนี่ยครับเราใช้เป็นไม้มะค่าไม้มะค่าเนี่ยมีคุณสมบัติคือ 1 ทน 2 ลายสวยดังนั้นนะครับการที่จะเอามาอยู่ในบ้านหลัก 40 ล้านแบบนี้ได้ไอ้พวกนี้ผมเลือกวัสดุมาแล้วครับไม้มะค่าอย่างดีหนึ่งนะเพิ่มความหรูหรา 2 สีสวย 3 ทนทานที่สำคัญกว่านั้น ประดับบ้านทำให้บ้านดูราคาแพงมากขึ้นด้วยครับมาเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูฮะพื้นชั้น 2 ก็เป็นไม้มะค่าเหมือนกันนะครับเรากำหนดว่าอยากให้พื้นทั้งชั้น 2 นะสีเดียวกันทั้งหมดกับตัวบันไดไม่งั้นเราก้าวขึ้นมาแล้ว สีมันจะ contrast มันจะไม่สวยนะครับก็เลยทำให้ชั้น 2 ตรงนี้ครับเป็นไม้มะค่าทั้งชั้นเลยครับเพิ่มความหรูหราด้วยนี่ด้วยครับ chandelier ไม่รู้นะเหมือนกันนะครับว่าทำไมบ้านไฮโซไฮโซในหนังที่เราเคยดูตั้งแต่เด็กนะต้องมี chandelier เราก็เลยจำภาพจำแบบนั้นมาครับก็เลยอ้าวมีสักหน่อยก็ดีฮะข้างบนก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ห้องนอนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเอ้ยขึ้นมาแล้วแยกห้องกันนอน ไม่มีกิจกรรมภายในครอบครัวเราไม่ได้ เราคิดถึงเรื่องนี้เป็นหลักจริงๆอ่ะชั้น 2 ควรมีห้องไว้สำหรับครอบครัวมานั่งเล่นดูทีวีอ่านหนังสือเล่นมือถืออะไรก็ว่านไป ผมเลยกำหนดโซนนี้ครับไว้สำหรับลูกๆ ตอนคืนเนาะก่อนเข้านอนมานั่งเล่นกันคุยกันอ้าวอัปเดตหน่อยเฮ้ยวันนี้คุณพ่อเจองานแบบนี้นะลูกนะ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมนึงที่เอาไว้สนทนาก่อนเข้านอนนะครับผมว่าดีนะอย่างที่ผมบอกอ่ะในหลาย ๆ บ้านก็ขึ้นชั้น 2 ก็แยกย้ายกันเลยแม่ห้องนึงแม่ห้องนึงความสัมพันธ์ในครอบครัวก็น้อยลงไปใช่ไหมครับก่อนจะไปถึงห้องลูกๆนะครับก็จะเจอฝั่งนี้ก่อนนะครับอันนี้เราก็อยากให้มันเป็นเรื่องราวของการแข่งรถนะก็เลยเดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวจะเอาถ้วยที่เราได้ต่างๆนานามาเรียงไว้ให้สวยๆแถวนี้นะ นี่ครับและนี่ก็คือห้องลูกชายผมเองนะครับห้องนอนของลูกชายแมนๆหน่อยวันหนึ่งอยากนั่งเขียนหนังสือทำการบ้านก็ตรงนี้ได้ก็คือแบ่งแยกความเป็นส่วนตัวให้เขาความเป็นส่วนตัวสำคัญนะเอาจริง ๆ แล้ว แน่นอนครับบ้านขนาดนี้เราจะมาใช้ห้องน้ำรวมกันทีเดียวโอ้เดี๋ยวตอนตื่นเช้ามาไปทำงานสายต้องเร่งกันเข้าห้องน้ำห้องน้ำส่วนตัวไปเลยครับนี่อันนี้ห้องทั้งห้องนี้ก็ใช้ของ American Standard ทั้งห้องน้ำนะครับแล้วมาถึงห้องนอนของลูกผมอีกคนหนึ่งครับมาดูห้องนี้ฮะห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ติดกับทางหน้าบ้านเลยครับจะได้take view ของทางหน้าบ้านผมชอบปลั๊กของที่นี่มาเลยปลั๊กไฟในสมัยก่อนก็จะแบบต๊อกแต๊กนะเปิด on off อย่างนี้ฮะอันนี้ไม่มีเว้ยกดทีนึง เห็นนะ ปึ๊บ แบบนี้อันนี้กันน้ำเห็นไหมปลั๊กไฟอยู่กับน้ำนะครับต้องใช้นะมีคนเคยถามว่าชีวิตราคาเท่าไหร่เราตอบราคาไม่ได้จริงไหมงั้นก็ต้องใช้ของดีไปเลยอันนี้ก็เหมือนกันครับใช้อุปกรณ์ทั้งห้องนี้เป็นของ American Standard ทั้งหมดเพื่อคุณภาพที่ดีนะครับและนี่คือรังรักของเรานี่ก็เป็นห้องนอนของผมนะครับก็ตกแต่งง่ายๆเอาเรียบๆเราเองก็ไม่ได้อะไรมากนะครับห้องนอนนะครับแต่ว่าเราจะไปให้ความสำคัญกับห้องที่เก็บเสื้อผ้าของเรา <laughs> fashionista อย่างเราหูจะเรียกอย่างนั้นนี่ฮะที่ผมให้ใจความสำคัญเลยก็คือห้องแต่งตัวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนไปนะเราก็วางทีวีจริงๆเราอยากได้ทีวีแบบขนาด200 นิ้วนะฮะเราอยากได้ทีวีแบบใหญ่ๆแบบ200 นิ้วแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าสั่งผลิตไม่ทันจริงๆผลิตแล้วฮะเครื่องเดียวในโลก200 นิ้วผลิตไปแล้ว <laughs> นี่พูดอย่างเดียวนะ <laughs> 200 นิ้วเป็นไง <laughs> นี่ครับเรามาดูในห้องนี้ครับแล้วนี่คือห้องแต่งตัวของเรานะครับฝั่งซ้ายขวาซ้ายนี่มีอยู่ประมาณ 5-6 ตู้นี่ฝั่งขวามี 3 ตู้ลองเดาเล่นๆสิครับว่าผู้ชายอย่างผมเนี่ยครับควรเป็นตู้ไหนซ้าย 5 ตู้ขวา 3 ตู้เดาสิฮะ ก็คงเดาไม่ผิดนะครับใช่ผมก็คงมีแค่นี้ฮะนี่คือห้องแต่งตัวนะผมให้ความสำคัญกับห้องแต่งตัวมากเพราะว่าชอบแต่งตัวนะครับรวมถึงภรรยาผมด้วยนะครับเรามาดูถึงห้องน้ำกันบ้างดีกว่าครับความสบายอยู่ในห้องน้ำเขาว่ากันว่าแบบนี้นะครับห้องน้ำเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เอาไว้ปลดทุกข์พอปลดทุกข์เสร็จแล้วเราก็จะมีความสุขใช่แล้วครับเราเลยเอาความสุขมาไว้ในที่นี้ด้วยนะครับนี่ใครเคยไปตามสระน้ำที่มีจากุซซี่เนาะฉีดหลังเป็นการบำบัดการนวดผมก็เลยเอาสิ่งนั้นมาไว้กับห้องน้ำหรือห้องนอนผมที่นี่เลยนี่นะครับนี่เป็นอ่างจากุซซี่ตอนนี้นี่ผมชอบตรงนี้ที่ผมเลือกซื้อบ้านหลังนี้เพราะทุกอย่างมันถูกแยกออกจากกันผมไม่รู้ทุกบ้านเป็นเหมือนผมหรอกบ้านผมเป็นเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำมันจะต้องปวดท้องเข้ามาทันที อ่ะแล้วทำยังไงสมัยก่อนมีห้องเดียวเนาะแต่ตอนนี้เลิกกังวลไปเลยครับอาบน้ำคุณอาบไปเลยฮะนี่อยากเข้าห้องน้ำฝั่งนี้ถ่ายหนักๆสบายมากนะครับมาดูห้องอาบน้ำครับก็แยกเป็นสัดส่วนครับไม่มีทางเปียกแน่นอนเพราะว่ามันมีกระจกกั้นน้ำเรียบร้อยนี่คืออ่างล้างหน้าของเราครับถามว่าทำไมถึงต้องมี2ฝั่งครับแบ่งให้ชัดเจนถามว่าทำไมถึงต้องแบ่งไม่แน่ใจว่าบ้านอื่นเป็นหรือเปล่านะครับผู้ชายแปรงฟันทำไงก็แปรงฟันเนี่ยแปรงสีฟันหยดบ้างมาโกนหนวดก็มีอะไรว่ากันไป มันบอกว่าแปรงฟันห้ามหยด คำถามต่อมาคือทำยังไงนี่แยกไปเลยอ่ะงั้นอันนี้เอามึงเอาไป อันนี้ของฉันฉันเอามาแล้วมีระบบน้ำอุ่นน้ำเย็นให้ทั้งสองฝั่งไม่ต้องห่วงไม่ต้องตีกันแบบนี้ครับความรักก็สมานฉันท์ด้วยห้องน้ำแบบนี้ครับอันนี้ his ของฉัน her ของเธอแต่ดูการตกแต่งแล้วน่าจะเป็น her อย่างเดียว his เนี่ยน้อยมากเลยเห็นปะนี่ยืนกำพิงกำแพงกันนะของมันยาวไปนู่น ผู้ชายผู้หญิงนะฮะสิทธิเท่ากันที่เคยพูดแต่พออยู่บ้านจริงสิทธิเป็นของมันคนเดียวฮะ นี่แหละครับทั้งหมดของบ้านผมในวันนี้ครับนี่คือสุดยอดบ้านที่ผมมีครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะคนเราจะมีบ้านสักหลังหนึ่งนะครับต้องเลือกดีๆนะครับถ้าหากวันนี้เรามีตัวเลือกที่ดีแล้วผมเลยกำหนดบ้านให้เป็นที่นี่เลยครับที่นี่คือชีวาวัลย์ ปิ่นเกล้าสาทรใกล้ถนนบรมราชชนนีใช้คำว่าติดกันเลยดีกว่าหลัก100 เมตรเดินถึงทางด่วนนี่นะผมให้เวลานะไม่รู้ว่าสำหรับผมนะประมาณ 2-3 นาทีถึงทางด่วนแล้วนะครับและที่สำคัญกว่านั้นหมู่บ้านนี้ที่ผมเลือกหนึ่งเลยนะที่จอดรถเยอะมากทั้งหมดเลยนะของที่จอดรถทั้งหมด 6 คันทั้งบ้านหลังนี้นะครับมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ1 ห้องแม่บ้านการแบ่งโซนความเป็นส่วนตัวที่นี่สูงมากครับหมู่บ้านแห่งนี้มีเพียง 52 หลังเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญคลับเฮาส์ของเขานี่โอ้โห ใช้คำว่าตามห้างยังอายเลยฮะอลังการงานสร้างขนาดนี้ที่ผมเลือกที่นี่ก็เพราะเหตุผลทั้งหมดที่ผมพูดมานี่แหละครับถ้าใครอยากจะมีความสุขแบบนี้นะครับและอยากมีบ้านสวยๆในราคาคุ้มค่าแบบนี้นะครับติดตามได้ที่เพจชีวาวัลย์ครับและที่สำคัญกว่านั้นถ้าหากว่าคุณใจร้อนและอยากได้เลยโทรมาที่เบอร์ 1260 ได้เลยนะครับที่สำคัญนะครับมาเป็นเพื่อนบ้านกับพวกเรานะครับฝากด้วยนะครับเพจของพวกเรานะครับ D-car เข้าไปกดตุ่มถูกใจนะครับจะใกล้ 300,000 คนแล้วนะครับใน YouTube นะครับกดเข้าไปได้เลยครับพิมพ์ว่า D-car ขึ้นเลยครับเข้าไปแล้วกด Subscribe ให้พวกเราด้วยที่เราพามาแบบนี้ไม่ใช่อวดรวยนะครับแค่อวดความสุขเฉยๆครับ <laughs>